ชื่อไม่ได้อะเทอมนี้จะรักพี่เปล่าหรืออะไรวะ
เออ
เอาร้องเพลงเหรอ เอาจะร้องเพลงเรื่องเกี่ยวกับการร้องเพลงเหรออ่ะคอนเทนต์ปีนี้ของเราที่จะได้ตาม
อ๋อ
ครับ
กันติดตามกันมีอะไรฮะ
อ่าหนูฝากเลย
คอนเทนต์ปีนี้นะครับ
อ่า
ที่จะได้ติดตามกันก็มีซีรีส์
เออ
อืม
นะครับ The Trainee นะครับ ก็เป็นซีรีส์เอ่อเกี่ยวกับการแบบว่างานแบบเข้ามาฝึกงานแล้วก็มาเจอรุ่นพี่โหดๆแบบนี้ครับ
อืม อืม
ใช่ ซึ่งผมรับบทเป็นผู้ช่วยผู้กำกับครับ ก็จะ
อ่า
น้องๆทั้ง ห้า คนจะเข้ามาฝึกงานกับผม
อ่า
แต่ผมก็ไม่ใช่คนดีนะครับ ผมเป็นคนพูดจาไม่ค่อยดีครับ
อ่า อ่า ยังไงยกตัวอย่างเช่น
ก็เลย ไอ้นี่ครับไอ้แบบพูดแบบพูดหกห้าหกห้านิดนึงอะไรอย่างงี้
ไอ้นั่นล่ะ อ่า
ก็เลยน้องๆก็จะกลัวครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ย คนนี้เนี่ยที่เข้ามาฝึกงานเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับ
บัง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 หน้าอีกครับ
การที่เราจะมาฝึกงานครั้งนี้เลย เราก็ต้องสอนเขาสอนเขา
อืม เออสอนไปสอนมาปุ๊บก็
อ่าเป็นเป็นก็เป็น
อาจจะปุ๊บจะ
เออ
เป็นไงเรื่องนี้ทำการบ้านหนักขนาดไหนคะสำหรับคู่เราสองคน
หนักไหมเหรอครับ คือออฟอะโชคดีตรงที่ออฟจบนิเทศมาด้วยครับแล้วออฟได้บทเป็นผู้ช่วยผู้กำกับ
อ่า
ทางด้านศัพท์เทคนิคศัพท์อะไรที่เราเคยเจออยู่ในพวก production house อย่างเงี้ย
อืม
เราก็จะรู้อยู่แล้วครับ แล้วก็นำออกเอ่อนำออกมาใช้ได้ง่าย
อ่ามาบทของกันบ้างเป็นไงฮะ
ครับ
อืม
ตัวของกันเนี่ยก็จะเป็น
เด็กเด็กฝึกงานยังไงเรายังได้นะ
ที่จริงอ่ะ เป็นเหมือนกันนะ เพราะว่ากันอ่ะเป็นแบบเป็น feel แบบว่า ไม่รู้อะไรเลยในชีวิตเราก็จะแบบว่าไปไปเนี่ยที่ไปไปไปสัมภาษณ์เนี่ยเราก็ไปตามเพื่อนแล้วเราก็ถูกแบบจับพลัดจับผลูเข้าไปเข้าไปสัมภาษณ์งาน
อ่าฮะ
แล้วอยู่ดีเราก็ได้ แล้วเราก็เข้าไปฝึกงานแล้วก็เป็นเออเหมือนคนเนี้ยต้องเป็นคนดูแลเราในทีมอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
อ่า
ครับใช่
มัน remind ไหมกับความรู้สึกแบบตอนสมัยฝึกงานจริงๆอะไรเงี้ยมามาแบบ
เอาจริงๆกันเป็นคนไม่รู้เรื่องอะไรเลยจริง
จริงเหรอ
ๆ ใช่ถ้าเอางี้กันยังคิดไม่ออกเลยว่าถ้าสมมติว่ากันน่ะไม่ได้เป็นนักแสดงตั้งแต่เด็กอ่ะเราจะทำอาชีพอะไรเข้าใจปะ
จำไม่ การไม่การข่าวการฝึกงานมาก่อนเลย เออ
เออกันก็รู้สึกว่าบทเนี้ยมันตรงกับกันมากเพราะว่าเราอ่ะ
อืม
อืม
เข้าไปแล้วก็เป็นแบบแบงแบง
เออ
บ้องบ้อง
จะทำอะไรว่าทำงานนี้ยังไงเรื่องไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะไร
อองออง
อืม
เงี้ยครับ ใช่ ไม่รู้เวิร์กช็อปเยอะไหมที่จริงไม่ต้อง
ผมว่าความไม่รู้ว่าถูกต้องแล้ว
ไม่ใช่
ความไม่รู้ว่าถูกต้องแล้ว
เพราะว่าพี่ผู้กำกับเขาชอบมากความที่แบบถามอะไรไปแล้วแบบตอบไม่ได้อะเออเขา
อ่า
แล้วนั่นคือไม่ใช่การแสดงนั่นนั่นคือของจริง
จะชอบมาก คือเรื่องจริง
ใช่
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 เรียกว่าเข้าถึงบทได้ง่ายมากเลยสำหรับ
อืม
เรื่องนี้
อืมก็ไม่รู้อ่ะ ก็คือแบบเออถามอะไรมาแล้วก็ไม่รู้
เนี่ยตอนนี้ยังไม่รู้เลยเห็นไหม ตอนนี้ยังไม่รู้เลย
ใช่
จะได้ชมกันเมื่อไหร่ยังไงของพวกเรา
ก็ตอนนี้เริ่มถ่ายแล้ว แต่ว่าชมเมื่อไหร่เนี่ย
เออ
น่าจะต้นปีหน้าครับ
อืม เออ
อืมมั้งนะครับ
น่าจะต้นปี สองพันยี่สิบสี่ Maybe I don't know
เออจะจะมีแบบภาพต่างๆ
อืม
อะไร moment ต่างๆ ให้แบบแฟนๆเขาได้กรี๊ดกันก่อนไหม
น่าจะมีเรื่อยๆครับ เพราะว่าระหว่างนี้เราก็ถ่ายไปแล้ว สองสาม คิวแล้วเหมือนกันครับเอ่อหลังจากนี้ก็น่าจะมีปล่อยออกมาเรื่อยๆครับ
เออ
อืม
ก็คือตอนนี้คือแบบคิวมันแน่นหรือว่ามันมันคือฟอร์มเบรกได้
แน่น
ทำไมมันแน่นกัน
แน่นเลย
ใช่เพราะว่าปีนี้เหมือนเราถ่ายถ่ายซีรีส์มาเกือบทั้งปีด้วย เพราะว่า
เออ
เราจบ Cooking Crush ใช่ไหมครับแล้วเราก็มาต่อเรื่องนี้เลยของปีหน้าอะไรเงี้ยแล้วก็จะแน่นๆหน่อย
ใช่ เราถ่ายพ่วงมาเยอะมากเลยอ่ะ ปีนี้เราโตในกองอ่ะเธอ
เออโอ้โห
เออจริง
ไม่ได้เจอคนเลย
เออ
ใช
มันเหงาไหมไม่ได้ไป่เจอแฟนๆใดๆเออ
เออ ปากดีขี้เหงาเอาแต่ใจอ่ะ
แต่แต่ก็เจออยู่สองคนอยู่นะ
ใช่ครับก็เจอกันเราเจอกันทุกวันเลยครับ
เออ
อืม
แล้วนี่คือเราให้ปล่อยให้เขาได้กินคงกินข้าวบ้างหรือเปล่ารู้สึกว่าตอนนี้เอวเล็กลงเออ
กินเขาเป็นคนกินกินเร็ว
เอาจริงๆชุดเนี้ยเปลี่ยนเป็นหนึ่งรอบแล้วนะเพราะว่าการหายใจไม่ออกแล้ว
เออ
เออ
กินกินเขาก็กิน
อ่ะตอนนี้ ตอนนี้น้ำหนักเอวเหลือเท่าไหร่ละ
เอวเท่าไหร่ เอวเท่าไหร่
ไม่รู้เลยครับ
วัดวัดไม่พี่แก
ไม่ไม่เคยวัดไม่เคยวัดแต่ว่าที่จริง
เอวหนูไม่ได้เลยเหรอ เอวหนูไม่เล็กเหรอ
ใช่ครับ
แซวแซวแซว ผมว่าประมาณยี่สิบห้า
เออให้ทาย
ยี่สิบห้ายี่สิบหกประมาณนั้นเพราะปกติเขาใส่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดอยู่แล้วครับ
ก็แสดงว่าเขาผอมลง
น่าจะผอมลง
เออ
ด้วยไม่ก็ชุด
ชุดก็ว่าชุดเพราะชุดอันนี้เขมวอยู่นะเนี่ย
ทำ ชุดด้วย
อ่า แล้วไม่ไม่ไม่รู้จักหมูกระทะหรือยังไงฮะน้องกัน
โอ้ชอบกินมากครับหมูกระทะ
หมูกระทะโอ้ยไม่อยากพูดเขาชวนไปกินทุกวันเลยครับ
ใช
เออ่
หมูกระทะเมียหลวงรู้จักไหมครับตรงอ่อนนุช
อร่อยมาก
เออ
เหรอ
โฆษณาแล้วหนึ่ง
มา
เอ้ยโฆษณาได้ปะเนี่ยแต่ว่าหมู
เออพูด
เออ
เอาตัดออกก็ได้ครับแต่อยากบอกทุกคนเฉยๆ
อร่อยมากอร่อยมากอยากให้ทุกคน
เออหมูกระทะเมียหลวง
เออมันอร่อยยังไง
ตำ ส้มตำอ่ะตำแตงตำอะไรโอ้โห
เออ
อร่อยมาก
นางชอบความคลักมากอ่ะ
ใช่
ทำไมคือแบบมันมันมันจริตเขาถูกปากเรายังไงบ้างไหนเล่า
ไอ้นี่เป็นคนกินแซ่บไง
ใช
อ่า
แล้วพอ่แบบร้านนี้มันถึงอ่ะเครื่องมันถึงอุ้ยน้ำลาย
อืม เออ
น่าเกลียดมาก
เท่าไหร่
อร่อยอร่อยอร่อย
อ่ะดูเท่าไหร่คะ
อ่อนนุชสี่เอ้ยสี่สี่ครับ
อ่า
อ่า โฆษณาไปแล้วหนึ่ง
เพื่ออะไรเนี่ยเพื่ออะไรหมูกระทะเมียหลวงเพื่ออะไร
ใช่
ไม่แต่แต่ตอนหลังนี่พอหุ่นเขาดีหรือเปล่าคอนเทนต์ในไอจีเขาถูกไหมธรรมดา
เออคอนเทนต์แซ่บเออ
แต่ไม่ต้องถือไม้เดียวไหม
ไม่อัดไปทะเลไง
อ่า เขาเรารู้อยู่แล้วว่าช่วงวันเกิดเขาเป็นช่วงของเขา
อ่า
อ่า
ใครก็เอาเขาลงยาก
เออ
จริง
ใช่
เออ
อะไรนะ
ไหมฮะคุณกัน
มันเยอะมากมันเยอะมากมันแบบโอ๊ยปวดหัวปวดหัว
ไม่มัน เรา หมดแล้วหมดแล้วเราแบบเตรียมตัวไปน้อยไงรอบนี้เราแบบยุ่ง
นี่เตรียมตัวน้อยนี่ตัวตัวน้อยทุกคนโหตัวน้อย
มันรู้สึกว่าแบบว่ามันแบบว่าหลายอย่างอะไรเงี้ยแล้วครั้งเนี้ยเพื่อนเราไปเยอะกว่าเดิมเราต้องจัดนู่นจัดนี่จัดนั่นอะไรเงี้ยเวลาถ่ายรูปมันเลยน้อย
อ่า
อ่ะเอาเอาพอหนึ่งคอมเมนต์
ครับ
หนึ่งคอมเมนต์สำหรับภาพ
หนึ่งคอมเมนต์
รอดูทุกปีครับ
อ่า
ไม่ต้องห่วงเลย
แล้วมีของขวัญปีไหม
ของขวัญก็มีให้ทุกปีครับแต่ปีนี้ยังไม่ได้ให้ครับอย่าเตือนเยอะครับเดี๋ยวมันจำได้
เออ
แต่งานนี้มาแล้วดีมากนะมีมีคนเหมือนเตือนปะปีตลอดเวลาสัมภาษณ์เมื่อกี้ก็บอกว่าให้ของขวัญกันหรือยังนะฮะ
ใช่ใช่ว่า
เออ
ครับ
มีมีเขามีแบบมีแอบแอบบอกว่าอยากอยากอยากได้อะไรในปีนี้อะไร
โอ้มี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 บอกครับ
เออ
แต่ไม่ไหวครับ
อ่า
เจ็ดหลัก
บ้าน
เจ็ดหลักเลย
บ้านรถรถบ้าน่
บ้านบ้านใช
ใช่เขาเขาอยากแบบลงหลักปักฐานแล้ว
บ้านเลย
เออ
ไงเราโตแล้วครับ
ก็ให้เขาย้ายไปอยู่กับเราเลย
คุณพี่ค่ะ ยังไม่ลงเสาเลยค่ะบ้านหนูอะ ยังไม่ลงเสาเลยพี่รอก่อน เดี๋ยวปีนี้ออฟจะเริ่มลงเสาแล้วครับ
อ่
อ่า
สิ้นปีสิ้นปี
า
นี่เรื่องจริงไหมโปรเจกต์สร้างบ้านของเราเนี่ย
ใช่ครับเดี๋ยวสิ้นปีนี้เดี๋ยวลงเสาแล้ว
ได้ได้เรื่องเรียบร้อย
ได้เลิกเรียบร้อยแล้วครับ
เอ อ
ธันวาธันวาเดี๋ยวชวนทุกคนไปเลย
อ่าอ่า
เออ
อ่ะน้องกันจริงๆน้องกันอยากได้อะไรจาก จากจากเออพี่ออฟ
ไม่อยากได้อะไรหรอกครับ ก็อะไรก็ได้จริงๆเขาให้อะไรกับเราก็เราเราก็ชอบหมดแหละอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยดีใจ ข้างๆเนี่ยคนข้างๆดีใจแล้วน่ะ
จริง ๆ ผมว่าเขาพูดจริงเขาพูดจริงนี่อะไรวะเขาพูดจริงครับ เชื่อผม
อืม
กระเป๋านะเจ็ดหลักอะกระเป๋านะกระเป๋า
บ้าใครจะไปอยากได้กระเป๋าเจ็ดหลักมันตลก
ไม่ใช่บ้าน มันตลกเหรอ
อืม
เธอเธอเธอได้สาระอะไรจากพวกเราบ้างปะวะ
ไม่ได้
โอเค
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะมีแบบคอนเสิร์ตที่จะไปขึ้นกับพี่คริส
ใช
ใช่ครับ
ด้วยเขาก็ spoil ไว้ว่าแบบ
่ อุ๊ย ใกล้แล้วนี่ว่า
เออ
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองนี้เนาะ The
ใช่ครับ
ใช
Element Con
่
เสาร์อาทิตย์นี้แล้วครับ
อ่าสวัสดีครับ
ครับ ก็พวกเราก็ซ้อมกันเรียบร้อยแล้วครับ อยากให้ทุกคนได้ไปดูกัน เพราะว่าเป็นเพลงที่พวกเราไม่เคยร้องที่ไหนมาก่อนละกันครับ แล้วก็อยากให้ดูโชว์รวมของพวกเราด้วย เพราะว่าพีเบก้าเนาะเอ่อออฟกันคริสสิงเตนิวก็เป็นคู่ที่เติบโตมาพร้อมๆกับ GMMTV เลยอยากให้ทุกคนแบบคิดถึงจุดๆนี้ของพวกเราด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม
โอเค
เอขอบคุณ
เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณครับพี่
ครับ
อย่าเพิ่งไปไหน insert ถ่ายรูปก่อน